สวัสดีท่านอาจารย์นะครับ แล้วก็สวัสดีท่านคณะกรรมการนะครับ ผมนายอังกูร จีนุกูลนะครับ นักบริหารรุ่นที่ ยี่สิบเอ็ด เลขที่ สามสิบเก้า นะครับ ขอนำเสนอ Presentation ในหัวข้อที่ทำการศึกษาดังนี้นะครับ หัวข้อที่ทำการศึกษาในครั้งนี้มีชื่อหัวข้อว่า แนวทางการบริหารจัดการระบบรางยุคใหม่ของกรมการขนส่งทางรางกระทรวงคมนาคมนะครับ ความสำคัญของปัญหา เพื่อให้สอดรับกับนโยบายรัฐบาลและยุทธศาสตร์ของประเทศ ที่ต้องการผลักดันการขนส่งทางรางให้มีบทบาทสำคัญในการเชื่อมโยงระบบคมนาคมขนส่ง เพื่อลดต้นทุนในการเดินทางและการขนส่งสินค้า และมีการกำกับดูแลให้ระบบขนส่งทางรางทั้งประเทศมีมาตรฐานเดียวกัน คำถามการวิจัยในครั้งนี้นะครับ หนึ่ง แนวทางการบริหารจัดการระบบรางยุคใหม่ของกรมการขนส่งทางรางกระทรวงคมนาคมเป็นอย่างไร สอง อุปสรรคและปัญหาของแนวทางการพัฒนาการจัดการงานสาธารณะแนวใหม่ของกรมการขนส่งทางรางเป็นในลักษณะใด วัตถุประสงค์ในการศึกษาครั้งนี้นะครับ หนึ่ง เพื่อให้ทราบถึงการบริหารจัดการระบบรางยุคใหม่ของกรมการขนส่งทางรางกระทรวงคมนาคม สอง เพื่อให้ทราบถึงปัญหาและอุปสรรคการจัดการของแนวทางการพัฒนาสาธารณะแนวใหม่ของกรมการขนส่งทางรางกระทรวงคมนาคม สาม เพื่อให้ทราบถึงแนวทางในการพัฒนาองค์ความรู้ด้านการบริหารจัดการกรมการขนส่งทางรางกระทรวงคมนาคมที่เป็นประโยชน์กับตัวประชากรและผู้ที่สนใจศึกษาระบบรางยุคใหม่ของไทย ขอบเขตด้านการศึกษา การศึกษานี้นะครับเป็นการศึกษาเชิงคุณภาพ ใช้วิธีการวิเคราะห์เอกสารและการสัมภาษณ์แบบเจาะจง อันจะประกอบไปด้วย ขอบเขตด้านสัมภาษณ์ ขอบเขตด้านข้อมูล ขอบเขตด้านเวลา และขอบเขตด้านสถานที่ครับ ประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับนะครับ จากการศึกษาในครั้งนี้ หนึ่ง ทราบถึงการบริหารจัดการระบบรางยุคใหม่ของกรมการขนส่งทางรางกระทรวงคมนาคม สอง ทราบถึงปัญหาและอุปสรรคจากการจัดการสาธารณประโยชน์ภายใต้การจัดการกรมการขนส่งทางรางกระทรวงคมนาคม สาม ทราบถึงแนวทางการพัฒนาองค์ความรู้การบริหารจัดการของระบบรางยุคใหม่ของกรมการขนส่งทางรางที่เป็นประโยชน์ต่อการศึกษาระบบรางในไทย สี่ ทำให้ตอบสนองความต้องการของประชาชนด้านระบบขนส่งทางรางที่มีผลต่อคุณภาพคนและคุณภาพชาติ ทฤษฎีหรือแนวคิดที่เกี่ยวข้องในการศึกษาครั้งนี้นะครับ การศึกษานี้เป็นการศึกษาแนวทางการบริหารจัดการระบบรางยุคใหม่ของกรมการขนส่งทางรางกระทรวงคมนาคม โดยมีแนวคิดและทฤษฎีดังนี้นะครับ หนึ่ง แนวคิดการบริหารงานภาครัฐ สอง แนวคิดการบริหารจัดการภาครัฐแนวใหม่ สาม ระเบียบคำสั่งที่เกี่ยวข้อง สี่ วรรณกรรมที่เกี่ยวข้อง ระเบียบคำสั่งที่เกี่ยวข้องในการศึกษาครั้งนี้นะครับ พระราชบัญญัติปรับปรุงกระทรวงทบวงกรมฉบับที่ สิบแปด สองพันห้าร้อยหกสิบสอง แผนแม่บทภายใต้ยุทธศาสตร์ชาติ สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ถึง สองพันห้าร้อยแปดสิบ แผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติฉบับที่ สิบสอง สองพันห้าร้อยหกสิบ ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แผนยุทธศาสตร์กระทรวงคมนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ วรรณกรรมที่เกี่ยวข้องนะครับ ก็จะประกอบไปด้วย วรรณกรรมของวิจิตร เอี่ยมสมบูรณ์ ในหัวข้อ การพัฒนาการให้บริการภาครัฐ วรรณกรรมของชยนันท์ปัญญาสิริ ในหัวข้อ กระบวนทัศน์การบริหารจัดการองค์การภาครัฐไทย วรรณกรรมของชมพูนุชหุ่นนาค ในหัวข้อ การจัดการภาครัฐแนวใหม่ วรรณกรรมของนารีรักษ์ศิริวรรณ ในหัวข้อ การพัฒนาคุณภาพการบริหารจัดการภาครัฐ และนี่ก็คือวรรณกรรมที่เกี่ยวข้องในการศึกษาครั้งนี้ทั้งหมดนะครับ กรอบแนวคิดในการศึกษานะครับ ผู้ศึกษามีแนวคิดดังนี้ แนวคิดการบริหารจัดการภาครัฐแนวใหม่ นำไปสู่การบริหารจัดการกรมการขนส่งทางราง โดยมีลักษณะของแนวคิดและทฤษฎีพัฒนาการของการบริหารมาจาก หนึ่ง การบริหารงานภาครัฐแบบดั้งเดิม สอง แนวคิดการบริหารจัดการภาครัฐแนวใหม่หรือ เอ็น พี เอ็ม สาม การบริหารจัดการภาครัฐแนวใหม่ตามแนวคิดของคริสโตเฟอร์ ฮูด สี่ การบริหารจัดการภาครัฐแนวใหม่ตามแนวคิดของโจนาธาน บอสตันและคณะ ห้า การบริหารจัดการภาครัฐแนวใหม่ตามแนวคิดของออสบอร์นและกาสเลอร์ และนี่ก็คือกรอบแนวคิดทั้งหมดในการศึกษาครั้งนี้ครับ ขอบเขตในการศึกษานะครับ ก็จะประกอบไปด้วย ขอบเขตด้านประชากร ประชากรในที่นี้นะครับ หมายถึงผู้ให้การสัมภาษณ์ในการศึกษานี้นะครับ ผู้ศึกษาใช้เทคนิคการเลือกแบบเจาะจง อันจะประกอบไปด้วย หนึ่ง รองปลัดกระทรวงคมนาคมจำนวนหนึ่งท่าน สอง อดีตอธิบดีกรมการรางจำนวนหนึ่งท่าน สาม อธิบดีกรมการรางคนปัจจุบันจำนวนหนึ่งท่านครับ ขอบเขตด้านข้อมูลก็จะประกอบไปด้วย ข้อมูลเอกสารวิชาการจากกรมการขนส่งทางราง วรรณกรรมที่เกี่ยวข้องกับการบริหารจัดการภาครัฐแนวใหม่ เว็บไซต์กลางของกรมการขนส่งทางรางกระทรวงคมนาคม ข้อมูลข่าวสารจากสื่อโซเชียลและอิเล็กทรอนิกส์ที่มีความน่าเชื่อถือ ขอบเขตด้านเวลา การศึกษานี้นะครับมีขอบเขตในการศึกษาในช่วงเวลาของการเกิดกรมการราง นั่นก็คือช่วงพศสองพันห้าร้อยหกสิบสอง ถึงปัจจุบันนะครับ ขอบเขตด้านสถานที่ เนื่องจากการศึกษานี้นะครับทำการศึกษาในช่วงสถานการณ์โควิด สิบเก้า ซึ่งทำให้มีผลต่อขอบเขตด้านสถานที่ที่จะใช้ในการให้สัมภาษณ์ของผู้ถูกสัมภาษณ์ ผู้ศึกษาเองจึงหาวิธีการรองรับปรับเปลี่ยนให้มีความยืดหยุ่น ภายใต้กฎระเบียบให้เข้ากับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นจริงตามโลกปัจจุบันครับ เครื่องมือที่ใช้ในการศึกษาในครั้งนี้นะครับ ก็จะเป็นแบบสัมภาษณ์ ซึ่งเป็นแบบสัมภาษณ์เชิงลึกแบบมีโครงสร้างชนิดปลายเปิดนะครับผม การเก็บรวบรวมข้อมูลนะครับ การศึกษาข้อมูลจากเอกสารนะครับ เป็นการเก็บข้อมูลในลักษณะของข้อมูลทุติยภูมิ จากหนังสือและเอกสารงานวิชาการต่างๆ การสัมภาษณ์นะครับ การสัมภาษณ์ในครั้งนี้นะครับ ใช้ทั้งการสัมภาษณ์แบบกึ่งทางการและไม่เป็นทางการในการควบคู่กันไปนะครับ ในการศึกษาครั้งนี้ การวิเคราะห์ข้อมูลนะครับ ข้อมูลที่ได้จากการศึกษาเอกสารนะครับ ใช้วิธีการวิเคราะห์เอกสารเนื้อหานำเสนอข้อมูลด้วยวิธีการพรรณนานะครับ ข้อมูลที่ได้จากการสัมภาษณ์นะครับ ใช้วิธีการวิเคราะห์แบบอุปนัย โดยนำข้อมูลมาเรียบเรียงและจำแนกอย่างเป็นระบบนะครับ การตรวจสอบและการวิเคราะห์ข้อมูลนะครับ ใช้การตรวจสอบข้อมูลแบบสามเส้านะครับ ก็จะเป็นการตรวจสอบข้อมูลในแหล่งของแหล่งเวลา แหล่งสถานที่ แหล่งของบุคคลนะครับ และนี่ก็คือข้อมูลทั้งหมดของการศึกษาในหัวข้อ แนวทางการบริหารจัดการระบบรางยุคใหม่ของกรมการขนส่งทางรางกระทรวงคมนาคมนะครับ หวังว่าการศึกษานี้นะครับจะนำไปเป็นประโยชน์ต่อการศึกษาในอนาคตต่อไป ผมนายอังกูร จีนนุกูล ขอจบการบรรยายเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ